นี่ หลังจาก เราใส่มาเรียบร้อย นี่คือแหวน ให้ดู นี่แหวนน้ำมันเครื่องคือตัวนี้ ให้ดูเลย แหวนน้ำมันเครื่อง ตัวนี้แหวนแรงอัด สามตัว แหวนมันเครื่องมีไว้ทำไมมีไว้กันน้ำมันเครื่องย้อนขึ้นมา อ่ารถท่านที่ น้ำมันเครื่องขึ้นมาแล้วก็แรงดัน มันเครื่องดันออกตรง ที่วัดน้ำมันเครื่องเนี่ยคือแหวนตัวนี้มันสึก จากการใช้งาน หมุนในรอบเราต้องใส่แล้วต้องหมุนให้ดู หมุนรอบ ตัวนี้เลย สำคัญมันเครื่องแหวนตัวนี้ นี่คือแรงอัด เครื่องรถสตาร์ทยาก แหวนตรงนี้แหวนแรงอัด ผมให้ดูอุปกรณ์ ให้ดูเลยนี่คือบูชก้าน บูชก้านสูบ บูชก้านสูบมันต้องเปลี่ยน บูชก้านสูบ แล้วตัวนี้ก็เป็นชาร์ป จะมีชาร์ป เดี๋ยวจะให้ดูชาร์ป ชาร์ปการสูบ มีชาร์ปอีกตัวหนึ่ง ประกบ บนล่าง เราดูชาร์ป นี่คือชาร์ปการสูบ วิธีประกอบก็ง่ายๆ ครับ ยังมีร่องมันอยู่เอาเล็กๆ ตำแหน่งตัวนี้ ชาร์ปก้าน ข้างล่าง บนล่างร่องนี้ ตามตัวนี้ เราใส่ลงไปตามร่องชาร์ป มันบังคับไปแล้ว แล้วก็มีรูน้ำมันเล็กนะ แล้วใส่ก็ใส่เหมือนเดิมก็ประกบเข้าไป จะมีสลักของมันอยู่ อย่างนี้ นี่ ง่ายๆ ใส่ง่ายๆแล้วประกบลงไป สลัก ใส่สลักก่อน สลักมันจะมีปิดล็อกดูดีๆ ให้ดูชัดๆ แค่นี้ น็อตใส่ ตัวนี้ไปจับกับข้อเหวี่ยงอยู่ในเสื้อสูบ เดี๋ยวให้ดูคลิปหนึ่ง คลิปตอนเราใส่ ประกอบเสร็จ ใส่ล็อกปิ้นล็อกเรียบร้อย สลัก เออ เราต้องมาเช็คอีกรอบนึง แบบง่ายๆสไตล์บ้านๆ คลิปนี้ เผย วิชาให้เห็นทุกอย่าง สำหรับช่างบ้านๆมีปัญหาปรึกษาเราได้ที่อู่วอกมล แล้วติดตามทางเพจ วอกมลคาร์เซ็นเตอร์ ทาง YouTube วอกมลชาแนล ขอบคุณที่ติดตามเราติดต่อเราทางเพจทาง YouTube ทางเบอร์โทร แล้วก็ เข้ามา Google Map พิมพ์คำว่าอู่วอกมลตัวสวิก เดินทางมาหาเราได้รถมีปัญหาปรึกษาเรา ง่ายๆ ดู พอเราเสร็จมาเรียบร้อยเนี่ยมันจะออกมาสภาพนี้เลยให้ดูเนี่ย รูดก้านแหวน เนี่ยให้ดู ชาร์จเรียบร้อยประกับชาร์จเรียบร้อย แล้วนี้ เราก็จะเอาลูกสูบ เข้าเดี๋ยวให้ดูวิธีเอาลูกสูบเข้า เราประกอบเรียบร้อยแล้วเนี่ย ดูอุปกรณ์ ตัวรัดแหวน การเอาลูกสูบเข้า ตัวนี้ นี่เวลาประกอบเราต้องใช้น้ำมัน น้ำมันเครื่อง บีบเข้าไปหน่อย เราเลี้ยงเวลา มันจะเข้าง่ายๆ เนี่ยมันจะเข้าเลย ตัวนี้มันจะรัดนี่ อ่าเรารัดแหวน อืม แล้วก็ใส่หนึ่ง หนึ่งสี่สองกับสามมันจะคู่กัน รหัส สอง เค ดี มันหยอดน้ำมันไป ใส่เข้าไป เราใช้ตัวรัด มันบีบแล้วในชิดเท่าลูกสูบตัวนี้ เนี่ยลูกสูบมันเข้าไป ใช้อะไรก็ได้ดัน แต่ว่าเราใช้เป็น อุปกรณ์ของเรา ประกอบเสร็จเรียบร้อย ใช้ตี ตีมาตรงนี้ มันต่ำมันต่ำออกไป นี่คือข้อเหวี่ยง
มือ
แล้วประกับชาร์ปใส่ทีหนึ่งคือตัวนี้ แค่นี้ง่ายๆครับ แล้วก็ ขันน็อตให้แน่น แค่นี้ก็จบเรียบร้อยสำหรับการประกอบแหวน ลูกสูบ เข้าเสื้อสูบ